สามชอ Family จากโรงพยาบาลแล้วก็มากินข้าวกัน
คณะสั่งอะไรไป
ที่พุทธมณฑลสายสี่ครับ
ทาง กะเพรา
สั่งกะเพรา
นี่เอออันนี้อันนี้
ของป๊าป๊าเป็นก๋วยเตี๋ยว
ของ
บะหมี่
ของน้องโชกุนเป็นอะไรนะ
ต้มยำ ไข่มะตูม ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้งส่วนของมาม่าเป็นเย็นตาโฟ
อันนี้ อย่างอันนี้นี่นี่นี่ทางอันนี้
ต้มยำกุ้งทอด
เฮ้ย
พอเราสั่งอันนี้นี่นี่นี่
อืมอันนี้ เย็นตาโฟต้มยำกุ้งทอด
มีกุ้งทอดด้วย
ของป๊าป๊าเป็น
อยากกินกุ้งทอด
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณน้ำข้นไข่มะตูม
นี่ครับบะหมี่ต้มยำน้ำข้นไข่มะตูม
วัน
แล้วไปดูของหมาม้าต่อนะครับ
อันนี้เป็นเมนู
ป๊าไปต่อไปรอแล้วนะครับ
เย็นตาโฟ ต้มยำกุ้งทอดนะคะ โอ้ ของน้องโชกุนก็จะเป็น
แม่ยังไม่ได้เลย
ข้าวผัดกุ้ง โอ้เด็กเพิ่งตื่นหน้าตาจะประมาณนี้
นี่แหละครับ
กะเพราครับ
พูดได้เลย
No. Oh my god. ปิด
น้องโชกุนจะกินโชว์ผักใช่ไหมครับ ผักเป็นแตงกวาอ้ำ อร่อยไหม อร่อยมากงาม
สวัสดีครับ
อันนี้เราอยู่กับบ้านแสง
วันนี้เราอยู่กันกับบ้านสามชอ Family
ถ่ายมาสี่คลิปติดแล้วเนี่ย
วันนี้ พี่ชนะเราอยู่กันที่ไหนครับ
จะไม่เปลี่ยน เออบ้านไม่ไม่ไม่เปลี่ยนชื่อ
อันนี้เขาเรียกว่าพุทธมณฑล
พุทธมณฑล
นะครับ อันนี้คือพระประธานของ พุทธมณฑลองค์พุทธเอ่ออะไรอะ พระประธานของสวนพุทธมณฑล สวนพุทธมณฑลอยู่ที่อำเภอพุทธมณฑลจังหวัด นครปฐมนะครับ ป้ายเดี๋ยวเราไปสักการะบูชากันลุย ระวังนะครับ อึ๊บโอเค
<laughs> พอดีวันนี้ป๊าป๊า เลยมาเยี่ยมลูกค้านะคะแถวมหิดล
อะไรครับ ตามมา
นี้เราก็เลยแวะมาสักการะองค์พระประธานที่สวนพุทธมณฑล
สีทอง
ตรงนี้แหละที่ที่เขาใช้ เวียนเทียนน่ะ ที่มีทั้ง ประเทศ จะมาเวียนเทียนที่นี่ และตรงข้ามนู้นก็จะเป็นถนนอุทยาน
เพราะว่า
ที่เราเห็นเป็นรูปหงส์ตรงนู้นนะครับ
ที่นี่จะ เนื้อที่เยอะมาก
หลาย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 พันไร่
เหยียบ เหยียบเหยียบละตา
เราลืมเอาไม้มาด้วย <coughs> เด็กๆชอบ
ชนะอย่าเหยียบหญ้านะครับ
เพราะว่าได้วิ่ง แล้วก็เสียงดัง
ทำไม
เขาไม่ให้เหยียบหนูเห็นเขาเขาเหยียบมั่ง
เห็น
ไม่เหยียบหลกสงสารหญ้าเดี๋ยวมันตาย อ่า เดี๋ยวเราขึ้นไปสักการะ องค์ด้านบนกันนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกสวยมากเลยตอนนี้
ชื่อพระบิดา
พระอาทิตย์อยู่ด้านหลัง ส่องแสงสาดลงมาพอดีเลยนะคะ
ชื่อพระบิดา
อ่า ไปสักการะก่อน
เขาชื่อพระบิดาจริง
องค์ใหญ่มากเลย ถ้ามายืนณจุดนี้ ถ้าเรามองขึ้นไป โอ้โห องค์ใหญ่มากเลยนะ รอบๆบรรยากาศรอบๆภายในสวนพุทธนี่นะคะ บรรยากาศร่มรื่นมาก ส่วนใหญ่คนก็จะมา พาเด็กๆมาวิ่งเล่นออกกำลังกาย แล้วก็มาพักผ่อน เอาเสื่อเอา เปลมาปูนอนก็มีนะคะ จักรยานก็เอาจักรยานมาปั่นได้ เพราะว่า มีบริเวณกว้างมาก เอามา
แต่จริงๆทำไมตรงนี้เล่นมาสมมติว่าแบบ พระโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่าเดี๋ยวเรามาสักการะกันก่อน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะวันตังอภิวาเท ภวาหาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
ข้าพเจ้านายนพดลเสธิกุล ทุกคนมานี่น้องกูลมานี่ครับ
ผมมาเลย
ไป
ตรงนี้เป็นเส้นที่เขาไม่ให้ออกไปนะทุกคน ทุกคน
แต่เมื่อกี้เราออกไป
เราไปลงฝั่งนู้นครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดู
เดินรอบก่อน
เดี๋ยวเราจะไป
สวน
เดี๋ยวป๊าป๊าจะบอกก่อนว่าสวนเนี้ยสวนพุทธมณฑลเนี่ย
เดี๋ยวกล้องมันสั่น
ป๊าป๊าหนูขอ
ลืมเลย
มีที่มาที่ไปเป็น story ของป๊าป๊ากับมาม่านะ
กล้องมัน
เพราะเมื่อเมื่อเมื่อแปดปีก่อนแปดถึงเก้าปีก่อนอะเก้าปีเนาะเก้าปี
ทุกคนดูตรงนู้นสิสวยมาก
อืม
เก้าปีที่แล้วป๊าป๊ากับมาม่า
ดูกล้องแล้วดูด้วย ดูทางด้วยค่ะ
ป๊าป๊ากับมาม่าก็มามาเที่ยวกันตรงนี้ ตอนที่มาม่าท้องพี่ชนะ
ผมผมโดนท้องทีหลัง
ใช่ใช่
และและผมก็เกิดมาเป็นตัวน้อยตัวนี้
คือคือง่ายๆเลยว่าท้องแรกของมาม่าเรามาเที่ยวกันที่นี่
ใช่ไหม
สวยมากเลย
เรามาตอนเย็น
ใช่มาตอน
จำได้ว่าตอน <laughs> แล้วท้องโยมาก
มาตอนท้องแก่แล้ว
ที่มาถ่ายถ่ายรูปกันใช่
เดินก็ไม่ไหวแล้วแต่อยากจะมา
ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆหมาม้า ตอนนั้นหูยเดินแป๊บเดียวก็เหนื่อยเนาะ เดินแป๊บเดียวก็ต้องนั่งอ่ะ
เอาว่าไม่ดีมือเดียว
มันไป
ที่ดูมือเดียวทำที่มือเดียว
มานี่ลูกเหยียบเหยียบ เหยียบเหยียบ ไม่เหยียบหญ้านะลูกสงสารคนที่เขาปลูกหญ้า
คือ
เขาทำ
ถ้า คือเขาเดินผ่านได้อยู่แต่ว่าถ้าไม่จำเป็นเราก็ ไม่อยากจะเดินผ่านอ้าว
เหยียบหญ้าแล้วมาเร็ว
ก็ป๊าป๊ายังเดินได้เลยอ่ะครับ
เฮ้ยนะนะนะหยุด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 แฉะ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 ครับแฉะ
ไม่ไปทางนู้น
แฉะครับแฉะ
มันมันบางทีฝนตกอะมันเปียก
ป๋าว่าแล้ว ฝนตกลูก
ไม่ไปทางไหน
เดินอ้อมไง
ทุกคนเราอยากไปถ่ายรูปตรงนู้นอ่ะ
ได้ได้ได้ไปถ่ายหาที่สวยๆชนะมานี่เห็นไหม
พี่ชนะ ถ่าย
ตรงนี้ไงที่เราเจอในแผนที่เนี่ย
เมื่อกี้
โบน้ำ
ตอนขับรถเข้ามาม้าเห็นมีบ่อเขาเรียกว่าอะไรนะบ่อบัว
โอ้ย
บ่อบัวอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
ใช่แต่ว่า
อยู่ให้เราเดินไปไกลๆอ่ะ
โหมันใหญ่มากเลยแต่ว่ามันอยู่ไกลเพราะมันกว้างจริง
พี่กุล ตกนะลูก
หนูดูเฉยๆหนูดูห่างๆหนูรู้ว่าน้ำมัน
มานี่ครับ
ส่วนใหญ่แบบนี้จะไม่ลึก แต่แต่ห้ามเหยียบ
แต่เหมาะ เหมาะแก่การออกกำลังกายจริงๆนะเพราะว่า อากาศดี
ดีมากเลย
อากาศดีแล้วก็ไม่ร้อน
อากาศดีมากไม่ร้อน
มือเดียวปฏิบัติเริ่ม มือเดียว อันนี้บอกมือเดียวสองมือสี่
ทำอะไรอ่ะ
นี่คือมือเดียว หนูสั่งให้มันทำ
อ่ะเดินไปทางนู้นเดี๋ยวมาหาที่ถ่ายรูปให้แล้วเดี๋ยวเราก็จะวนออกแล้วเพราะว่าเย็น เพราะบ้านเราไม่ได้อยู่แถวนี้นะเดี๋ยวมันจะมืด
เราเรามาทำอะไรนะ วันนี้เรา
อันนี้เรามาเยี่ยมลูกค้า
จริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆทริปเนี้ยของเราอ่ะคือออกตระเวนเยี่ยมลูกค้าใช่ไหม
ใช่
ตั้งแต่โรงพยาบาลเอกชัยมาโรงพยาบาลกาญจนา
แล้วก็เราเลยไม่อยากให้เสียเที่ยว
แล้วเราผ่านไงเราก็เลย survey เสร็จปุ๊บพอเยี่ยมลูกค้าเสร็จเราเลยก็ต้องแวะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผ่านแล้วอ่ะไม่แวะก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยที่เราจะมาสักการะบูชาพระคู่บ้านคู่เมืองอย่างนี้ดีกว่าต้องพูดอย่างนี้
เพราะเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะที่มาบ่อยเพราะว่าเมื่อก่อนป๊าป๊ามาม่าจะทำงานอยู่แถวนี้ สายห้าหรือสายละสารยา
ใช่ พุทธมณฑลสายห้า
ใช่ทำอยู่พุทธมณฑลสายห้าแต่หลังจากย้ายไปอยู่แถวพระรามสองเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าไม่มีกิจหรือไม่มีอะไรก็
ไม่มี
ไม่ค่อย
ไม่มี
<laughs> เอาใหม่
ไม่มีธุระ
อุ้ย
ไม่เป็นไรครับอันนี้เกิดอุบัติเหตุครับผม
<laughs> ความสนุกเห็นไหมความ <laughs>
ชนะ
ความสนุกที่กระโดดไปกระโดดมา มันเป็นท่อน้ำ
ให้น้องมานี่ลงมาอย่ากระโดด
แต่ว่า
ชนะชนะป๊าป๊าบอกแล้วนะ
เด็กอะ เป็นของคู่กัน ม้าไม่เคยเลยที่จะไปไหนแบบสงบสุข จะไปไหนมันก็จะต้องมีเรื่องราวเรื่องเล่า อย่างวันนี้ก็คือเละ
นี่นี่นี่ดู
นี่นี่นี่น้องปั่นจักรยานโชกุนเดี๋ยวไปหยุดดูตรงนั้นมีน้ำห้องน้ำไปล้างเลย ล้างเอาดำๆออก
มานี่เดี๋ยวป๊าพาไปดูไปรำลึกถึงต้นไม้ที่หม่าม้าถ่ายรูปเมื่อตอนที่ท้องได้
ป๊าป๊าไปล้างให้
อ่ะ
ประมาณเจ็ด
หน่อย
ไปล้างก่อน
เดือน
ไปล้างก่อน
พาพาลูกไปล้างก่อนเห็นไหมบางทีเด็กห้ามก็ไม่ฟังเนาะเราก็ต้องให้เขาได้เจอด้วยตัวเอง
ไปโอ้โอ้โอ้พ่อนะอ้าวป้าเดินไปก่อน
เขาเห็นด้วย
Nope. ไปใส่ไหมรองเท้า
ทุกๆการเดินทางก็ต้องมีเรื่องเล่าเสมอ
ใส่ไหม ไม่ต้องใส่เนาะไปตรงนี้นะถูกเหมือนเหมือนถูกปรับภูมิทัศน์ใหม่อะถ้าย้อนไปเมื่อเก้าปีที่แล้วอะแต่ไม่รู้ว่าป๊าป๊าจำผิดหรือจำถูกนะเหมือนตรงเนี้ยตรงนี้ที่เป็นสวนตรงนี้จะยังไม่มีตรงนี้มีและที่ป๊าป๊าพูดไว้ตั้งแต่เบื้องต้นว่าตรงเนี้ยเมื่อเก้าปีที่แล้วป๊าป๊ากับหม่าม้ามาไหว้หรือมาสักการะบูชาพระประธานตรงพุทธมณฑลเนาะต้นไม้ต้นนี้ครับที่ป๊าป๊ามาถ่ายรูปกับหม่าม้าตรงนี้
นี่จำได้เลยโขดหินตรงนี้นั่งตรงนี้แหละมา
ถูกต้องครับที่เรามาถ่ายรูปกัน
นี่โขดหินก้อนนี้เลยยังอยู่
ยังอยู่ ทุกอย่างยังอยู่
มาถ่ายรูปตรงนี้ใช่
ใช่แต่ป๊าป๊าจำจำผิดหรือจำถูกนี่แหละว่าตรงเนี้ย มีสวนหรือเปล่าแต่จำได้ว่าเหมือนตอนนั้นมันยังโล่งๆ
อ่ะนั่งชนะเดี๋ยวมาถ่ายรูปให้หนึ่ง
ทุกคนลงก่อนเดี๋ยวพี่จะขับเจ็ตสกี เดี๋ยวพี่จะขับเจ็ตสกีจะนั่งข้างหลัง
อ่า
อ่ะหนึ่งสอง มองกล้องมองกล้อง
เก้าปีผ่านไป
ออกมาอีกสาม อีกสามคน มายืนตรงนี้ยืน
แล้วทำไมบอกป้าถึงเห็นอ่ะ
หนึ่ง น้าเลิกพูดได้ไหม หนึ่งสอง แม่
โอเค ต้นไม้ต้นนี้ครับ
อารมณ์
มาม่าไปยืนสิมาม่า
เรายืนท่าเดิม
โอ้ยจำไม่ได้แล้ว
ตรงนี้แหละ ใช่อย่างนี้เลย แต่จริงๆอ่ะจะมีโขดหินตรงนี้สูงกว่า สูงแล้วก็มาม่าจะนั่งพ้อยขา ใช่ไหมคะ
จำไม่ได้ แต่รู้ว่าตรงนี้แหละเพราะว่าเดินมาแล้วจะขึ้นไป
ใช่
ไหว้ด้านบน
นี่ไงช้าง
ใช่
แวะถ่ายรูปตรงนี้
ช้างม้าบัวควาย
เขาปรับภูมิทัศน์ใหม่ โน่น ก็จะมีพระประจำวันเกิดของแต่ละคนแต่ละท่านแต่ละปรางนะครับ
ของหนูวันอะไรอะ
กรมกิจการพลเรือน
เรามีเงินสดไหม
ของหนูวันอะไรบ้างมะ
ไม่เอาเงินสด
ของหนูวันอะไรถามมาม่าป้าจำไม่ได้
น้องหนูเกิดวัน
หนูวันอาทิตย์ไง
วันอาทิตย์
นี่ทุกคนเด็กๆเขาก็มา ออกกำลังกายกันนะครับอันนี้เสื้อของเมืองไทย ของเราเอเอ
เรายืนเอ้พี่แจ็คยืนด้านนี้ถ่าย
วันนี้นะครับ บ้านสามชอขอฝากทุกๆคนนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ้านสามชอด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานในคลิปต่อๆไปของบ้านสามชอนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย